ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจสซี่ค่ะวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟไทยใช่ไหมเออ ก็จะมีตัวละครใหม่อย่างเกวินนะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเซิร์ฟไทยไงเพราะว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครเซิร์ฟจีน ยู อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อย่างในส่วนของโกเค็ตสึร่าง ยู อาร์ นะ หลังจากที่หลายๆคนก็เดากันเนาะว่าตัวอะไรจะเข้ามาวะ กาโร่หรือเปล่า หรือว่าตัวไหนนะคะ ก็มีแบบวัคซีนมงวัคซีนแมนเข้ามาด้วยนะ ตลกมากเลย ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกาวๆกันไปนะ แต่ว่าสรุปแล้วนะที่จะเข้ามาจริงๆ จะเป็นในส่วนของโกเค็ตสึนั่นเองนะคะร่าง ยู อาร์ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มีสถานะพิเศษ น่าจะน่าจะเป็นโกเค็ตสึตัวแรกในเกมเลยที่ทำ damage จากเอ่ออะไรนะ จาก เอ ที เค เพราะที่ผ่านมามันทำจาก เอช พี ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นน่าจะเออเป็นปีศาจตัวแรกที่มีสถานะคล้ายๆกับไม่ย่อท้อนะฮะมันคือมันมันก็คือไม่ย่อท้อนั่นแหละเนาะที่แบบเออจะตายแล้วก็ไม่ตายเกิดใหม่พร้อมเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อาจจะไม่ได้ในส่วนของพวก buff อะไรเงี้ยคือปกติฮีโร่มันจะมี buff ไม่ย่อท้อใช่ไหมถ้าตายปุ๊บมันจะไม่ยอมตายแล้วแล้ว buff มันจะยังอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นของปีศาจเหมือน buff มันจะหายนะคะแต่ว่า debuff ก็หายเช่นกันนั่นเองอ่ะทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วนะว่าตัว ยู อาร์ ล่าสุดที่จะเข้าในเซิร์ฟจีนเนี่ยจะเป็น skill ยังไงโกเค็ตสึจะเป็น skill ยังไงจะมาไม้ไหนนะแอนิเมชัน skill จะเป็นยังไงนะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ก่อนนะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึงสิบเดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop อ่ะทุกคนก็นี่นะคะเป็น footage นะคะมาจากช่อง YouTube นะคะจากยูทูบเบอร์ชาวจีนนะคะชื่อช่องว่าหยูจงยินชงกาเตอร์แมนนะคะก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้สักที่เผื่อไปตามกันก็อันนี้ต้องเป็นบอกว่าเป็นเกมวันพั้นแมนเซิร์ฟเถื่อนนะคะมันจะมีข้อมูลมาเร็วกว่าเซิร์ฟปกติของเรานะแต่ว่าก็ข้อมูลค่อนข้างเชื่อถือได้แล้วก็น่าจะมาแบบเหมือนขุดขุด Data มาแล้วอ่ะเออก็คือจะเป็นประมาณนี้แน่ๆนะคะก็ดูเอาไว้ให้พอเป็น entertain เนาะดูพอสนุกสนานไม่ต้องแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะก็ให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะอ่ะประมาณนี้ขึ้นขึ้นเอ่อ noti ไว้ให้ก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันนะสำหรับใครที่อยากรู้ skill แล้วเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นปีศาจนะฮะ ยู อาร์ นะฮะโกเค็ตสึนั่นเองนะก็จะมาพร้อมกับ skill หนึ่ง skill สอง Passive แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Passive ยู อาร์ เนาะเริ่มกันที่ในส่วนของ skill แรกนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นภาพนี้เลยเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของเอ่อ skill หนึ่งนะคะเป็นการโจมตีแบบธรรมดานะคะก็ก็ก็โจมตีธรรมดาโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะคะทำความสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะฮะนี่โกเค็ตสึร่างแรกเลยที่ทำ damage จาก เอ่อ เอ ที เค นะคะและมากันที่สกิลที่สองนะคะก็ใช้ลูกไฟสองหน่วยนะสกิลที่สองก็คือสกิล ulti นั่นแหละเนาะคือสกิลนี้จะทำความเสียหายต่อเป้าหมายแถวหน้านะคะก็คือสามตัวหน้านั่นเองนะ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของพลังโจมตีนะคะแล้วก็มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะให้ในส่วนของตัวกระดูกหักสีเหลืองนะคะหรือว่าเอ่อ อะไรนะไอไอกระดูกหักสีเหลืองอ่ะเออเขาเรียกอะไรบาดเจ็บแบบพิเศษเออก็คือ นั่นแหละ ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะศัตรูจะได้รับในส่วนของตัวกระดูกหักสีเหลืองนั่นเองนะคะแล้วก็ข้างล่างถ้าแปลไม่ผิดนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะพูดประมาณว่าแบบถ้ากระดูกหักสีเหลืองอะมันระเบิดอะไรประมาณนี้ก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของพลังโจมตีนั่นเองนะแล้วก็คือระเบิดไปก็เรียบร้อยนะก็หายไปอะไรประมาณนั้นอย่างที่เรารู้กันเนาะมาทุกคนก็มาที่ passive อันนี้อ่านแล้วงงนิดนึงนะคะอาจจะแปลผิดเนาะก็ประมาณว่าเมื่อเริ่ม turn นะคะตัวเขาเนี่ยโกเค็ตสึเนี่ยจะได้รับในส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภูมิคุ้มกัน ความเสียหายนะคะหรือว่า damage immune นะคะซึ่งก็คือเป็นความเป็นประกอบด้วยความเสียหายแบบปกตินะคะความเสียหายแบบเลือดออกความเสียหายเผาไหม้ความเสียหายระเบิดอะไรพวกเนี้ยเนาะก็ถ้าเอ่อก็คือมีมีต้านความเสียหายนั่นแหละแล้วก็มีในส่วนของการที่ถ้าหากศัตรูนะคะมีในส่วนของกระดูกหักสีเหลืองเนาะแล้วกระดูกหักสีเหลืองมันแตกอ่ะอันนี้อันนี้เท่าที่จะเข้าใจนะกระดูกหักสีเหลืองมันแตกอ่ะตัวโกเค็ตสึจะได้ในส่วนของเลือดม่วงเนาะอันนี้เจอิงมาจากของซุยริวนะคะเพราะว่าซุยริวก็มีอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะก็คือถ้าสมมติว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามที่ติดกระดูกหักสีเหลืองทำการเคลื่อนไหวแล้วมันกระดูกหักสีเหลืองแตกปุ๊บ เอ่อตัวโกเค็ตสึจะได้เลือดม่วงทันทีเป็นประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ที่เกิดขึ้นกับตัวที่กระดูกหักสีเหลืองแตกน่าจะใช่เอออิงจากซุยริวนะคะแต่ว่าถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะคะยังแอบงงๆนิดหน่อยนั่นเองและมากันที่ในส่วนของ Passive ยู อาร์ แล้วนะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือมันจะเป็นที่เจบอกก่อนอันนี้แหละว่ามันคือในส่วนของเหมือนกับไม่ย่อท้อนะฮะคือเขาบอกว่าตัวของโกเค็ตสึเองอ่ะจะให้สถานะ Special Immortality นะคะหรือว่าไม่ย่อท้อเนี่ย เอ่อไม่ย่อท้อของของปีศาจให้กับเพื่อนร่วมทีมนะคะที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดนะคะซึ่งไอสถานะ Special Immortality เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการที่ถ้าเพื่อนเราได้รับความเสียหายบาดเจ็บนะคะจนถึงตายจะทำการลบเอ่อ debuff ออกทั้งหมดนะคะห้าครั้งเนาะไม่รู้ว่าห้าครั้งหรือห้าขั้นหรือห้า stat อะไรสักอย่างน่ามันแปลเป็นประมาณว่าแบบ เอ่อ five turn นะคะซึ่งเจก็ไม่ชัวร์ว่าเอ่อภาษาไทยในความเข้าใจถ้าแปลให้เข้าใจมันต้องเป็นยังไงเนาะเขาบอกว่าจะเพิ่มเลือดให้นะคะทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของ maximum เอช พี นะคะของตัวละครนั้นๆก็คือรีเลือดขึ้นมาเต็มนั่นแหละนะแล้วก็กลับมาสู้ได้ในสนามอีกประมาณนั้นก็คือล้าง debuff ออกแล้วก็เกิด มาพร้อมกับเลือดเต็มทั้งหมดจะเกิดขึ้นใน การต่อสู้ทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะคะก็คือเหมือนมีไม่ย่อท้อทั้งหมดสองครั้งประมาณนั้นนั่นเองอ่าก็ มันเก่งนะเนี่ย เออ ค่อนข้างที่จะเก่งเป็นปีศาจที่มีสถานะ support เพื่อนได้ แล้วก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างแรง แล้วก็มี debuff ที่เป็นกระดูกหางสีเหลืองอีก อืม นั่นแหละฮะทุกคนได้เวลาฮะเสียเงิน <laughs> ซึ่งเจก็มีเซิร์ฟจีนแล้วนะคะ แต่ว่าตัวดำเนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะอาจจะไม่ได้เปิดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของแบบพวกศึกดงศึกดวลอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีคลิป skill มาให้ดูด้วยนะ แต่น่าจะให้ดูแบบไม่ไม่เยอะมาก ให้พอแบบเห็นภาพเฉยๆเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันเนาะ นี่จะเห็นได้ว่าทีมตอนนี้นะคะก็ใช้เป็นในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรอะ เอ่อเกริวกันซุปนะเป็นคอเกริวกันชุบนะก็ตัวประมาณนี้เลยก็อย่างที่เซิร์ฟจีนใช้กันนะแต่แค่คอหลักเปลี่ยนนะเป็นในส่วนของเกริวเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวโกเค็ตสึเพิ่มเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็คิงเคิงอะไรอย่างงี้นะคะก็มีมีเหมือนกันนะซึ่งมีคนถามว่าเซิร์ฟไทยจะ rerun ไหมนะคะก็ rerun ประมาณเดือนหน้าไม่กลางเดือนก็สิ้นเดือนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอดูกันอีกที ถามว่าเอาไหมก็เหมือนเดิมนะทุกคนรู้คำตอบกันอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็เกลวินนะที่จะเข้ามาในต้นเดือนหน้าวันที่หนึ่งเนาะเอออันนี้ก็คนถามว่าเอาไหมนะคำตอบเดิมๆฮะเอาเหมือนเดิม <laughs> เออซึ่งเจก็งงเหมือนกันนะเขาบอกว่าเกวินนะถ้าไม่ได้เอาสองไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขั้นสองไม่ได้เอาอาวุธคืออย่าเอาดีกว่า หมายความว่าไงเจดูขั้นหนึ่งมันก็มันก็โอเคอยู่หรือเปล่าเออเจไม่ชัวร์เจยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์เลยว่าถ้าเอาแค่ขั้นหนึ่งแล้วก็อาวุธเนี่ยมันจะไม่เก่งหรอเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าจะเอาแค่นั้นอย่าเอาเลยอะไรประมาณเนี้ยเจก็เออแต่เจเขาไม่ได้ให้เหตุผลเจว่าทำไมไม่ต้องเอาก็นั่นแหละฮะนี่นะเดี๋ยวเราจะได้เห็นในส่วนของโกเค็ตสึ skill นะฮะนี่ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโกเค็ตสึนะคะใช้ skill ultimate นะคะต่อยไปแบบนี้นะแล้วก็กระเด็นไปเนาะเป็นแถวอะเมื่อกี้มันแถวหลังหรือเปล่าเหมือนจะแถวหลังกระเด็นไปนะฮะอ่าเดี๋ยวขอรีนิดนึงนะ เอ๊ะเลยเลยเลยชืบอืมมารีรีเยอะไปหน่อยนะอยากให้เห็นกันนะว่า skill เขาเป็นประมาณไหนเนาะ อ่ะแล้วก็โกเค็ตสึนะคะจับตาดูดีๆนะทุกคนกระทืบเท้าไปนะอ๋อ เอ้ยมันเหมือนเป็นแถวหลังป่ะเมื่อกี้เหมือนแถวหน้าไม่โดนแถวหลังโดนเนี่ยแต่ที่แปลมามันก็คือเป็นสามแถวนั่นแหละทำ damage สามแถว อ่ะเกเรกันชุบนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้คอนี้กันนะเดี๋ยวเจยังไม่ได้ดู skill ในส่วนของคอเกริวเนาะเดี๋ยวไว้ไปดูมาแล้วค่อยเออใครรู้ก็มาคอมเมนต์วิเคราะห์ให้หน่อยนะเจเจน่าจะดูแล้วก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะเป็นภาษาจีนไง อ่านแล้วงงๆนิดหน่อยนะฮะใครที่ดูเป็นประจำน่าจะพอรู้ว่ามัน skill ประมาณไหนนะ เดี๋ยวเจไว้ไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้ารู้เรื่องเดี๋ยวคลิปหน้ามาสรุปให้อีกรอบนึง <laughs> เออเดี๋ยวไว้ตอนที่รีวิวแบบพวกศึกดงศึกดวลอะไรเงี้ยเดี๋ยวมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งว่าเออสรุปตัวละครเนี่ยโกเอ่อโกเคสึเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ meta ในการใช้คอเปลี่ยนหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะแล้วก็อัปเดตในส่วนของตัวละคร meta เนาะว่าพอเอ่อตัว เอ่ออะไรนะ จะกาโร่จะเกริว จะโกเคสึโอ้โหสามเกสามโกนะฮะก็ไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยตัวไหนจะตกกระป๋อง แล้วก็ทีม top เซิร์ฟเขาจะใช้เป็นในส่วนของแบบทีมประมาณไหนใช้คออะไรเดี๋ยวไว้มาอัปเดตในส่วนของศึกดวลกันอีกที น่าจะอาทิตย์หน้าแหละเนาะเพราะว่า เดือนวันที่หนึ่งนะคะก็ตอนนี้วันที่ยี่สิบเก้ากว่าจะวันที่หนึ่งก็น่าจะครบวันเสาร์อาทิตย์หน้าพอดีอ่ะเดี๋ยวไว้มาพูดกันอีกทีเนาะ อ่ะมาตอนนี้ก็คือ ฝั่งในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะคะก็เกือบจะตายแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นในส่วนของ passive ไม่ย่อถอนะฮะของในส่วนของโกเคซึ <laughs> ไม่ย่อถอนะฮะนี่นะฮะใช่หรือเปล่ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เลือดมันรีแบบบื้อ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 ขึ้นมาเต็มแล้วก็เลือดเต็มอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เป็นน่าน่าจะเล่นแบบคือโกเคซึเข้ามา meta มันน่าจะเออในส่วนของตัวที่เป็นเผาไหม้ตัวที่ทำ damage dot ได้เนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะอย่างเช่นแบบพวก Hellflame เนาะพวกเอ่อจีนอตอะไรเงี้ยเพราะว่า ทำ damage แบบครั้งเดียวมันไม่อยู่แล้วจริงๆอ่ะมันต้องแปะสถานะ debuff ให้มันแบบทำ damage ต่อเนื่องได้ไม่งั้นก็คือเอาไม่ลงอ่ะเพราะว่าเลือดมันหลายหลอดเกินนะฮะทั้งมีส่วนของเอ่อมีทั้งเลือดม่วงใช่ไหมแล้วก็มีทั้งแบบไม่ย่อถ่อของปีศาจด้วยเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ กินเวลาอยู่พอสมควรไม่ใช่แบบว่าต่อยแล้วตายอะไรเงี้ยเออเพราะว่าพอโกเคสึเข้ามาใช่ไหมมันมีในส่วนของไม่ย่อท้อบางทีคนอาจจะมองเห็นว่าเอองั้นโบลอสก็ไม่จำเป็นแล้วนะคะเพราะว่าไม่ไม่อยากได้เลือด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 ขาวแล้วนะอยากได้ในส่วนของแบบเออสถานะอื่นๆแทนอะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มกงเพิ่มเกาะหรือว่าเพิ่มดามง damage อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องดูอีกทีนึงว่าตัวละครตัวนี้เข้ามาเนี่ย meta มันจะเปลี่ยนไปประมาณไหนเนาะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยไอทีมเซิร์ฟเซิร์ฟที่เข้ามาแล้วอันนี้เป็นเซิร์ฟเถื่อนนะก็ meta ก็เปลี่ยนไปเป็นตัวประมาณนี้เลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนะคะก็ใช้ตัวคล้ายกันมากคือแทบจะเป๊ะเลยนั่นเองนะก็คือมีสองตัวนะคะที่เป็นในส่วนของสถานะเผาไหม้พิเศษเนาะก็จะเป็นในส่วนของไฟเฮลเฟมนะแล้วก็จีนอสใช่ไหมเออแล้วก็เกลวินเนี่ยมาแบบเกลวินใครเร็วใครเปิดก่อนก็ได้เปรียบอะเนาะเออไล่เตะก่อนนะฮะ แต่ในส่วนของเอ่อคิงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันช่วยในส่วนของ buff เนาะทำให้ทำ damage ได้หลายรอบมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้สองตัวเลยนะส่วนเกริวเนี่ยเจไม่ชัวร์จริงๆเพราะเจไม่รู้ skill นะใครรู้ก็ยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันเนี่ยเนี่ยโกเคสึกระทืบเท้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็บูมนะแต่เจไม่เห็นไม่เห็น damage ที่ทำได้ขึ้นมาไม่ไม่ชัวร์ว่ามันยังไงเพราะว่าตัวอื่นก็ยังเห็นขึ้น damage แบบเป็นร้อยล้านปกตินะฮะสิบร้อยเนี่ยอันนี้ก็ damage ขึ้นปกติแต่พอตอนที่โกเคสึมันเล่นไม่เห็น damage ขึ้นนะฮะอาจจะเป็นยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้มาดูอีกทีนึงว่าตัวเต็มเข้ามาแล้วจะเป็นประมาณไหนนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะก็พามาดู ในส่วนของเอ่อแอนิเมชันเนาะการเล่นนะฮะของในส่วนของตัวโกเคสึแล้วก็พวกสกง skill อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังไงก็เอ่อ Remark ไว้ก่อน remark ไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นภาษาจีนด้วย แล้วก็ไม่ชัวร์ว่าตัวเองแปลถูกมากน้อยแค่ไหน แต่คิดว่ามันน่าจะคือคือไปตามประมาณนี้นั่นเองอ่ะก็หวังว่าทุกคนนะจะชอบคลิปนี้กันใครมีแบบเออการวิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมเลยเนี่ยเจก็อ่านทุกคอมเมนต์เนี่ยอ่ะก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ฮะชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่ไม่ไม่เจออ่า